โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะ เออ ตอนนี้ผมอยู่โรงเรียนนะฮะ <laughs> ก็เป็นงานกีฬาสีของโรงเรียนเนาะ อาจจะมีเสียงสะท้อนบ้างนะครับ หรือพูดเบาไปเนาะ อ่า สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็อย่างที่รอคอยกันนะครับ ก็คือโอปอมีมเนาะ ผมก็เสียสละเพชรนิดๆหน่อยๆนะครับ ในการ เอ่อ กดซื้อ ไม่นิดแหละ พันสี่ พันห้า เลยแหละ สองอันอะ เจ็ดสองสิบสี่ก็พันห้าเนาะ อ่ะ ก็ได้มาแล้วนะครับ แล้วก็มีเศษเหลืออีกประมาณเจ็ดเศษเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะแลกมาให้หมดนะ ยี่สิบห้ากล่อง อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาอัพ เอ่อ อันนี้นะ เรามาเทียบดูนะครับ สองอันนี้ ใครจะเก่งกว่านะ อ่ะ อืม บวกหนึ่ง บวกสอง บวกสาม บวกสี่ บวกห้า หก เก้า สิบ ทองจะพอไหมเนี่ย เปลืองมากแล้วเนี่ย <laughs> โคตรเปลือง โอ้โห เปลืองจัด อุ้ยทองไม่พอนะครับ เปลืองมาก อ่า มาดูสถานะกันดีกว่าเนาะ <laughs> เดี๋ยวผมขออนุญาตตอบทีหลังเนาะ อ๋อ ยังอัพไม่เต็มนะ ก็เลยดูไม่ได้ เฮ้ย ได้อยู่ อ๋อ สีฟ้าดีกว่านะตอนนี้ บวกสิบหกอยู่นะครับ น่าจะใช้เงินอีกประมาณแสนหนึ่งน่าจะพอนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ มีแพ็คไหนมีทองให้ด้วยนะ เออ เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนบรรยากาศ <laughs> อ่า ซื้อทองก่อนนะครับ โอเค ซื้อไป ข้ามไป ทองหมด ซันโว ซันโวกดหมดแล้ว มีอยู่หมื่นหกไม่พออ่ะ กิจกรรม พันสี่แลกได้ยี่สิบครั้ง ก็ข้ามแล้วกันเนาะ เอาไว้แลกอย่างอื่นคุ้มกว่านะครับ ก็สำหรับใช้ฮิวนะครับ เพิ่มเลือดนะ แล้วก็มันมีอีกอันหนึ่งอ่ะ เอ่อ ใช้ ใช้นอยนะครับ นอยหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ก็เห็นเขาบอกว่าใช้กระเด็นนะ กดกระเด็นแล้วภารกิจจะสำเร็จเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาทองก่อนนะ เปลืองเว้ย เปลืองจัดเลย ทองฉันอยู่ไหน โห โคตรเท่ อ่ะ สิบเจ็ดละ ก็เดี๋ยวมาดู damage ตอนสุดท้ายกันแล้วกันนะครับ โอ้ พลังลดลงไปเยอะเลย แต่เท่อะ ปีกม่วงอะ โคตรเท่ เออ ก็จะพยายามหาเศษมาอัพดาวแล้วกันเนาะ น่าจะใช้ค่อนข้างเยอะนะ อ่า skill level สี่แล้วนะครับ อ่า เวอร์ทู damage ตันที่ แปดเปอร์เซ็นต์ เนาะ สำหรับโอฟามีน น่าจะตันที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างอื่นเหมือนกันหมดนะครับ อ่า skill นี้ไม่ค่อยได้ใช้นะ เพราะว่ามันต้องบินไปปุ๊บแล้วก็ยิงปั๊บอะ แล้วก็ถ้ามันเป็นวันจันทร์อะ เขตห้ามบินนะ จบเลย <laughs> แต่เขาบินได้ต่อเนื่องอะ แต่ผมดูทรงแล้วธาตุเขาจะเยอะกว่านะ อืม ธาตุเขาจะเยอะกว่านะ เหลืออีกสามเวลนะ มาดูกันนะฮะ ถ้าธาตุเยอะกว่าแล้วพลังโจมตีน้อยกว่าประมาณ ยี่สิบ ผมก็จะใช้สีม่วงนะ เลือดหายไปสองร้อย ไม่เท่าไหร่ เออ เอามาใส่เท่ๆ คูลๆได้อยู่ อย่างน้อยก็ได้ต้านธาตุเยอะขึ้นนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ต้อง อ่า ต้องขออภัยด้วยนะสำหรับคลิปนี้ เพราะว่าทองไม่พอนะ ผมเอาไปถลุงกับ อ่า ค่าเสน่ห์นะ นี่นะครับ สี่สิบสอง แล้วนะฮะ เอเค ยังไม่ติด <laughs> โอ้โห จะปวด อ่า สำหรับใครที่ถามเข้ามาเนาะในการอัพค่าสเต็กพวกนี้นะครับ เอ่อ ถ้ามีคิติคอนโผล่มานะครับ ก็ล็อกไว้ก่อนนะ เออ อ่า สำหรับอันนี้ก็จะเป็นอาตาคีเนาะ เนี่ยโจมตีธาตุผมก็จะล็อกไว้นี้นะ อันนี้กดรีก็ได้นะ แต่มันใช้ โอ้โห สี่ครั้ง <laughs> คือมันใช้เยอะในการรีนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เออ ในที่สุดก็ได้แล้ว ต่อไปก็ของทองนะฮะ ขั้นสุดละ ถ้ามีก็คือคุณไม่ต้องมายุ่งกับปีกแล้วนะครับ ใช้ยันเกมปิดเลยนะครับสำหรับปีกนี้เนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ <laughs> คลิปสั้นมาก